การสัมภาษณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็มองเห็นแบบเห็นต่างนะครับว่าเอ๊ะ มีลูกรักอะไรยังไงหรือเปล่าที่ลงในตำแหน่งตรงนี้ทำให้ไม่กล้าปรับเปลี่ยนแผนนะครับก็อาจจะใช้บริการโค้ชบอยสุภชัยเนี่ยนั่งกุนซือในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นไปเลยนะครับ เพื่อความต่อเนื่องกันนะครับนะครับแล้วก็โอกาสในการลงสนามนี่น้อยมากนะครับสำหรับเจ้าบุ๊กนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนจะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูควันหลงของทีมชาติไทยกันหน่อยนะฮะก็ ที่แพ้ให้กับเติร์กเมนิสถานนะครับหนึ่งประตูต่อสามนะครับก็ปรากฏว่านะฮะเป็นข่าวตลอดทั้งวันเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นการพ่ายแพ้ต่อทีมที่อยู่ในอันดับหนึ่งร้อยสี่สิบสองของโลกนั่นเองนะครับใครๆก็รับไม่ได้ในเรื่องตรงนี้นะฮะว่ากันตรงๆนะครับ โดยคนที่โดนพุ่งเป้าและถูกวิจารณ์เยอะสุดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณผู้ชมนะครับก็ก็เป็นทางมาซาทาดะอิชิอินั่นเองนะฮะที่เหมือนกับว่าสถานการณ์เนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับก็มีกระแสฮือไล่ของแฟนฟุตบอลเริ่มก็มีมาเรื่อยๆนะฮะสื่อบอลไทยนะครับก็เอาไปขยี้ปั่นกันต่อเยอะเลยนะครับนะฮะหลังจากที่ทำผลงานไม่ดีแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีบทสัมภาษณ์หลังเกมนะครับของอิชิอินะฮะที่เขาเองก็พูดถึงในหลากหลายประเด็นนะครับ มีทั้งในเรื่องของการที่อิชิเองก็บอกว่าต้องแข่งขันในสนามหญ้าเทียมนะครับก็ส่งผลให้ทำให้ไม่สามารถดึงศักยภาพของนักฟุตบอลออกมาได้ดีเลยนะครับสนามมันก็เป็นอุปสรรคนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่โดนเอาไปขยี้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าการมันเป็นข้ออ้างที่แพ้ในเกมนี้นะครับซึ่งหลายๆคนก็ไปขุดนะครับบทสัมภาษณ์เก่าๆนะครับที่สมัยเราเองเนี่ยเล่นบอลอาเซียนแล้วก็ไปเจอหญ้าใบยงใบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะที่เป็นอุปสรรคทำให้เราแพ้คู่แข่งประจำนะครับนี่มาเจอกับหญ้าเทียมก็แฟนบอลก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งข้ออ้างนะครับที่เอามาอ้างในยามที่ฟุตบอลไทยแพ้นั่นเองนะครับนั่นก็จบไปเรื่องประเด็นตรงนั้นนะครับอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่โดนวิจารณ์สนั่นเลยนะครับก็คือทางอิชิอิเนี่ยนะฮะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของเบนจามินเดวิสนะครับที่เขาจับนั่งสำรองในเกมนี้นะครับซึ่งปรากฏว่าในเกมอุ่นเครื่องเจ้าตัวเล่นดีนะครับแต่เกมนี้เจอกับเติร์กเนี่ยนะฮะทางอิชิไม่รู้ว่ากลายเป็นว่าจัดทัพขัดใจนะครับไปให้ทางเบนจามินเดวิสเนี่ยนั่งสำรองซะอย่างนั้นนะครับโดยทางอิชิเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกแบบนี้ครับการส่งเบนจามินเดวิสเป็นสำรองเนี่ยตนเองทราบดีว่าเบนเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความสามารถนะนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็มีความพยายามแต่การเล่นกับเพื่อนร่วมทีมในการยืนตำแหน่งเราอาจจะมองว่ามีคนอื่นที่ทำได้ดีกว่าเลยไม่ได้ส่งเบนจามินเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีการสัมภาษณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็มองเห็นแบบเห็นต่างนะครับว่าเอ๊ะ มีลูกรักอะไรยังไงหรือเปล่าที่ลงในตำแหน่งตรงนี้ทำให้ไม่กล้าปรับเปลี่ยนแผนนะครับนะฮะบางคนนะครับที่ลงเต็มเกมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ว่ากันไปในเรื่องตรงนั้นไอ้บทสัมภาษณ์ตรงนี้นะฮะผู้ชมนะครับทำให้อิชิเองก็โดนเสียงแฟนๆวิจารณ์กลับเหมือนกันนะครับ อย่าง top comment เนี่ยเขาก็วิจารณ์อิชิบอกว่า เบนจามินเนี่ยมีปัญหาเล่นร่วมกับเพื่อนหรือเพื่อนที่ลงเล่นตัวจริงเล่นไม่เข้ากับเบนกันแน่ตอนอุ่นเครื่องชนะอินเดียก็เห็นเบนเล่นร่วมกับทีมชุดนั้นได้ดีนี่ครับนะฮะ แล้วก็อีก top comment หนึ่งเขาก็บอกว่ามีคนอื่นที่ทำได้ดีกว่า แต่เกมนี้ชนะหรือไม่ บางทีการยึดติดกับระบบคนคุ้นเคยมันกำลังทำให้เก้าอี้โค้ชร้อนได้เหมือนกันถ้าเอาโค้ชญี่ปุ่นมาพัฒนาได้เท่านี้รูปแบบการเล่นแบบนี้ให้โค้ชไทยทำก็ได้งั้นน่ะนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าเบนเดวิดเนี่ยกล้าเลี้ยงกินตัวกล้าเล่นคือลงมาเห็นได้ชัดว่าน้องมีความมุ่งมั่นเฮ้ออีชิอินะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าส่งเบนลงไป กล้าครองบอลเลี้ยงกินตัวและกดดันเกมรับเติร์กได้เลยเขาแทบไม่เสียบอลเกมรุกไทยมีมิติมากขึ้นมาทันทีหากส่งเบนลงตัวจริงไทยอาจมีเกมรุกที่ดีมากขึ้นกดดันและขึ้นนำเติร์กตั้งแต่ครึ่งแรกก็เป็นไปได้นะครับอันนี้คือคอมเมนต์ที่แฟนๆไม่ค่อยเห็นด้วยกับบทสัมภาษณ์ของอิชิอันนี้นะในเรื่องของการที่ให้เหตุผลว่าทำไม drop เบนจามินเดวิสเนี่ยเป็นเพียงแค่สำรองนั่นเองนะคุณผู้ชมนะฮะก็ว่ากันไปในเรื่องของควันหลงทีมชาติซึ่งก็น่าจะเป็นประเด็นกันไปยาวๆเพราะว่าหลายๆคนเป็นห่วงแล้วนะครับว่าโอ้โหอาจจะตกรอบก็เป็นไปได้นะการพ่ายแพ้กับเติร์กเมนิสถานที่อย่างที่ผมได้ทำคลิปไปบอกก่อนนะเนี่ยว่ามันกดดันจริงๆครับกับรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขาเอาเพียงแค่แชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับฉะนั้นแล้วในทุกนัดที่เราลงสนามเนี่ยต้องไม่พลาดเลยนั่นเองนะครับที่จะได้ตั๋วไม่งั้นเนี่ยโหระทึกแน่นอนนะครับซึ่งณวันนี้ต้องบอกเลยว่าเรานะครับไม่ได้เปรียบแล้วนะครับต้องพึ่งฟ้าลิขิตด้วยนะครับแล้วก็ใช้ฝีมือตัวเองด้วยอีกหนึ่งส่วนนะครับโอ้โหงานนี้ลุ้นกันอีกเฮือกหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนั่นคือเบื้องหลังของทีมชาตินะครับไปต่อกันที่ข่าวข่าวไทยลีกกันหน่อยนะครับผมก็มีมาฝากเหมือนกันนะไปกันที่ความเคลื่อนไหวของ บี จี ปทุมกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่ามีคนเล่นข่าวนี้ไปหรือยังนะครับหรือว่าถ้าช้าไปก็ขออภัยนะกับข่าวนี้นะครับ เรื่องของกุนซือนะครับที่ท้ายฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ บี จี เองก็ใช้งานโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์นะครับคุมทัพนะครับขัดตาทัพไปนะครับจนจบซีซั่นเลยนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยผมมีข้อมูลมาว่านะครับก็อาจจะใช้บริการโค้ชบอยสุภชัยเนี่ยนั่งกุนซือในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นไปเลยนะครับ เพื่อความต่อเนื่องกันนะครับโดยทางทีมบริหารเองก็มั่นใจในฝีมือของโค้ชบอยนะครับเนื่องจากอยู่กับทีมมานานอยู่พอสมควรแล้วนะครับแล้วก็จะได้หาแข้งที่เข้าระบบทีมมาเสริมด้วยเลยนะครับนะฮะก็เลือกเลือกสเปคด้วยตัวเองไปเลยนะครับเพื่อที่จะปรับจูนปรับระบบกันนะครับกับโค้ชบอยนะครับก็รอดูผลงานนะครับอันนี้ที่ผมได้รับข้อมูลมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งข่าวก็คือเอกนิษฐ์ปัญญานะครับที่ไปอยู่กับทางเอฮิเมะนะฮะทีมใน เจ ลีก ทู นะครับแล้วก็โอกาสในการลงสนามนี่น้อยมากนะครับสำหรับเจ้าบุ๊กนะครับซึ่งก็จะถูกดึงกลับมาช่วยทีม บี จี ลุยซีซั่นใหม่ด้วยนะครับนะฮะก็ซึ่งข่าวนี้น่าจะผ่านตาคุณผู้ชมไปเหมือนกันนะสำหรับข่าวของเจ้าบุ๊กนะครับผมเองก็ได้รับข้อมูลมาในส่วนนี้เหมือนกันครับ ซึ่ง บี จี ก็น่าจะเปลี่ยนโฉมไปเยอะด้วยนะครับเพราะว่าปล่อยนักเตะไปหลายคนเลยนะครับฉะนั้นแล้วเจ้าบุ๊กกลับมาก็จะเป็นตัวหลักของทีมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในเคสนี้นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ